สวัสดีครับผม MR.B นะฮะและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของ สิบ เทคโนโลยีอัจฉริยะที่จะช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นมากซึ่งจะเป็นยังไงและจะมีอะไรบ้างเนี่ยเราลองไปชมในคลิปพร้อมกันครับ อันดับที่สิบ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ มันก็ดีไม่น้อยเลยนะฮะที่จะมีเครื่องดูดฝุ่นที่สามารถทำงานแทนเราได้เพราะมันจะให้ทั้งความสะดวกสบายไม่เปลืองแรงและเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นนี้นี่แหละครับที่จะทำให้ฝุ่นบนพื้นในบ้านของคุณหายไปเพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่นะฮะคุณก็สามารถที่จะสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้ทันทีด้วยระบบการสำรวจพื้นที่แบบเฉพาะตัวทำให้สามารถทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมของบ้านแต่ความอัจฉริยะของมันนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะเพราะเรายังสามารถตั้งเวลาทำความสะอาดไว้ก่อนในเวลาที่เราไม่อยู่บ้านเมื่อเวลาที่เรากลับบ้านมาเนี่ยบ้านของเราก็จะสะอาดเหมือนใหม่แถมรุ่นนี้นะครับยังสามารถติดแท้งน้ำสำหรับใช้ถูไปในตัวได้อีกด้วยเรียกได้ว่าทั้งกวาดและถูเลยทีเดียวแต่ที่น่าสนใจก็คือฟีเจอร์ที่คุณสามารถสร้างกำแพงต้องห้ามขึ้นมาในอากาศสำหรับพื้นที่ที่คุณไม่ต้องการให้หุ่นยนต์เดินเข้าไปแต่ปกติแล้วนะครับตัวหุ่นยนต์ทำความสะอาดมันก็มีเซ็นเซอร์รอบตัวที่จะเข้าไปถึงซอกถึงมุมโดยไม่มีชนเรียกได้ว่าต้องหามาติดบ้านไว้สักตัวแล้วแหละครับแบบนี้ อันดับที่เก้าแผ่นรองเท้า และสำหรับแผ่นรองเท้าชิ้นนี้นะครับอาจจะถูกใจสายท่องเที่ยวแน่นอนเพราะไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมบนบกหรือในน้ำเนี่ยแค่มีแผ่นรองเท้าอันนี้นะครับมันก็สะดวกสบายแล้วแหละโดยเจ้าแผ่นรองเท้าที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นแผ่นรองเท้ารูปแบบใหม่ซึ่งออกแบบโดยบริษัทในประเทศอิตาลีที่มีลักษณะเป็นแผ่นบางเฉียบมีความยืดหยุ่นสูงและออกแบบมาเพื่อคนรักในกิจกรรมโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นลุยน้ำลุยทรายเดินบนถนนหรือเดินบนที่ขรุขระอีกทั้งยังมีคุณสมบัติกันน้ำกันลื่นและทนความร้อนได้อีกด้วยส่วนการใช้งานก็แค่ลอกแผ่นรองเท้าออกแล้วแปะเข้าไปที่เท้าของเราแค่นี้แหละครับก็เสร็จสิ้นแล้วเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยทีเดียว อันดับที่แปดอ่างล้างมืออัจฉริยะ และสำหรับเจ้าอ่างล้างมือที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับเป็นอ่างล้างมือที่มีระบบอัจฉริยะเป็นพิเศษที่เวลาเราต้องการใช้งานเนี่ยเราก็แค่กดปุ่มแล้วตัวอ่างก็จะถูกพับลงมาอย่างที่เห็นและเวลาเลิกใช้งานนะครับก็แค่กดปุ่มมันก็จะพับเก็บให้เหมือนเดิมนอกจากนั้นแล้วนะครับมันยังมีฟังก์ชันทำความสะอาดน้ำหกที่ให้สะอาดเหมือนใหม่เรียกได้ว่าน่าเอามาติดไว้ที่บ้านจริงๆนะฮะ อันดับที่เจ็ดช่างประปาประจำบ้าน หมดข้อสงสัยเรื่องน้ำประปาในบ้านได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำรั่วน้ำไม่ไหลน้ำมีความผิดปกติค่าน้ำสูงไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่นะฮะเพราะเจ้า Morley Home Water ที่เปรียบเสมือนช่างประปาประจำบ้านที่คุณสามารถรับรู้ได้ทันทีที่มีการรั่วไหลของน้ำภายในบ้านค่าน้ำสูงเพราะการใช้น้ำส่วนไหนเพิ่มขึ้นเพราะมันมีระบบที่ทำให้คุณสามารถรู้การไหลของน้ำภายในบ้านได้ผ่านทางสมาร์ทโฟนของคุณซึ่งนอกจากมันจะทำการตรวจสอบระบบการจ่ายน้ำในแต่ละจุดในบ้านให้แล้วยังสามารถวัดอุณหภูมิของน้ำได้ด้วยว่าเป็นอย่างไรและมันก็จะส่งผลงานแจ้งเตือนผ่านทางอีเมลหรือแอปบนมือถือของคุณให้คุณทราบว่ามีจุดไหนบ้างที่เกิดปัญหาเรียกได้ว่ามีตัวนี้แล้วสะดวกสบายขึ้นไปอีกเยอะเลยนะฮะ อันดับที่หกคนสวนของบ้าน และสำหรับคนสวนอัจฉริยะหรือที่เรียกว่า Rachio นะฮะนับว่าเป็น smart garden ของ Rachio คือตัวกลางในการควบคุมสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ที่ฉลาดที่สุดซึ่งมีการโฆษณาว่าช่วยให้คุณประหยัดน้ำได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถควบคุมการรดน้ำต้นไม้ได้ง่ายๆซึ่งบางคนนะครับอาจจะบอกว่าการที่เรารดน้ำต้นไม้เนี่ยต้นไม้แต่ละต้นมันก็มีความต้องการน้ำต่างกันนะซึ่งนี่แหละครับสิ่งที่ผมบอกว่ามันฉลาดสุดๆมันจะเข้าไปควบคุมน้ำแต่ละแปลงแต่ละสนามของบ้านคุณให้ได้รับความชื้นแตกต่างกันในปริมาณที่เหมาะสมกับต้นไม้และมันก็ยังรู้อีกนะครับว่าดินประเภทไหนต้องใช้น้ำรดอย่างไรจึงจะเหมาะสมและมันยังรู้แม้แต่สภาพอากาศว่าวันไหนฝนตกมันก็จะหยุดรดน้ำรู้ว่าแสงแดดในแต่ละวันมากแค่ไหนก็ต้องใช้น้ำรดในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมซึ่งเพราะความฉลาดสุดๆเหล่านี้แหละครับทำให้มันสามารถรดน้ำต้นไม้ของคุณได้ในปริมาณที่เหมาะสมกับขนาดของพืชพันธุ์นั้นแถมยังตรวจสอบความชื้นพร้อมกับสั่งการจากสมาร์ทโฟนได้จากทุกที่เรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆนะฮะ อันดับที่ห้าหลอดไฟอัจฉริยะ และสำหรับหลอดไฟ Philips Hue นะครับเป็น smart home driver ที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาการลืมปิดไฟเท่านั้นแต่มันยังสามารถปรับแสงได้มากถึงหมื่นเฉดสีสำหรับกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนอ่านหนังสือหรือให้ความรู้สึกมีพลังสดชื่นและสนุกขึ้นเมื่อเชื่อมต่อกับ ไอ เอฟ ที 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 ก็จะสามารถนำไปประยุกต์ได้มากมายยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำให้ไฟกระพริบหรือเปลี่ยนสีเมื่อมีคนส่งอีเมลมาหาคุณเปิดไฟรอเมื่อคุณขับรถมาใกล้ตัวบ้านนอกจากนี้แล้วนะครับมันยังสามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้จากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่อยู่บ้านหรือมักจะลืมปิดไฟอยู่บ่อยๆและที่สำคัญนะฮะหลอดไฟ Philips Hue เนี่ยมีราคาไม่แพงทุกคนจึงสามารถเป็นเจ้าของได้แถมมันยังประหยัดไฟได้มากกว่าหลอดไฟทั่วไปอีกด้วยเพราะมันเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี เมื่อหรี่ไฟก็จะประหยัดไฟได้มากขึ้นอีกด้วยนั่นเอง อันดับที่สี่ หุ่นยนต์ทำความสะอาดหน้าต่าง ซึ่งการเจริญเติบโตแบบทวีคูณของตึกล่าฟ้าทั่วโลกเพิ่มขึ้นทุกวันนะฮะ และส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะเป็นหน้าต่างบานใหญ่กระจกบานใหญ่นั่นเอง และแน่นอนนะฮะว่ามันก็เกิดเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือ พนักงานเช็ดกระจกบนตึกสูง แม้ว่ามันจะเป็นงานพิเศษที่สร้างรายได้ให้กับคนงานได้มากมาย แต่พวกเขานะครับก็ต้องยอมแลกมาด้วยความเสี่ยงอันตรายและอุบัติเหตุต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับจึงมีบริษัทคิดค้นและประดิษฐ์หุ่นยนต์ทำความสะอาดหน้าต่างสูงขึ้นมา ซึ่งก็คือเจ้าหุ่นยนต์ robot สองแขนนี่แหละครับ ซึ่งมันจะทำหน้าที่เช็ดกระจกและล้างกระจกตั้งแต่จากด้านบนจนถึงด้านล่าง เรียกได้ว่างานนี้นะฮะ คนงานเช็ดกระจกต้องตกงานไปตามๆกันเลยแหละ อันดับที่สาม รองเท้าวิ่งอัจฉริยะ และนี่นะครับคือรองเท้าวิ่งออกกำลังกาย Smart Shoe ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ในตัวเพื่อการเก็บข้อมูลการวิ่งให้แก่ผู้ใช้ โดย Smart Shoe นะครับเป็นรองเท้าวิ่งที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีรองเท้ากีฬา ซึ่งมีทั้งด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยวัสดุน้ำหนักเบาและผ่อนแรงในการวิ่ง อีกทั้งยังมีคุณสมบัติในการกันน้ำและรับแรงกดได้เป็นอย่างดี ผนวกเข้ากับเทคโนโลยีด้านไอทีด้วยการเพิ่มเซ็นเซอร์เก็บข้อมูลการวิ่งพร้อมชิปบลูทูธฝังอยู่ในแผ่นใต้รองเท้าทำงานเชื่อมต่อกับแอปมือถือที่จะทำให้ผู้ใช้งานนะครับสามารถตรวจสอบข้อมูลการวิ่ง อาทิเช่นปริมาณแคลอรี่ที่ถูกเผาผลาญจำนวนก้าวที่วิ่งได้ เรียกได้ว่างานนี้นะฮะสะดวกสบายกันไปเลยทีเดียว ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นรองเท้าที่น่าจะถูกใจหลายๆคนกันนะครับเนี่ย อันดับที่สอง จักรยานยนต์อัจฉริยะ ซึ่งโลกของเรานะครับมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆที่ถูกพัฒนาขึ้นมากมาย และสิ่งประดิษฐ์ที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นรถจักรยานยนต์อัจฉริยะที่ถูกคิดค้นโดยยามาฮ่าและเป็นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาพร้อมกับระบบควบคุมสมดุลเพื่อการทรงตัวได้แบบตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะถูกขับขี่ในรูปแบบใดเนี่ยรถคันนี้มันก็จะให้ความรู้สึกปลอดภัยและอุ่นใจมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับจักรยานยนต์อัจฉริยะคันนี้อาศัยเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยร่วมกันซึ่งเป็นได้ทั้งรถจักรยานและมอเตอร์ไซค์ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าและมันก็ยังมีสมองแบบระบบปัญญาประดิษฐ์อีกด้วยแหละครับนอกจากนี้แล้วนะฮะรถจักรยานยนต์อัจฉริยะคันนี้ยังสามารถตอบสนองต่อคำสั่งและความสามารถในการจดจำใบหน้าของเจ้าของรถรวมถึงความสามารถในการสั่งงานด้วยเสียงราวกับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งแถมยังสามารถขับเคลื่อนไปด้านหน้าและถอยหลังเองได้อย่างอัตโนมัติซึ่งทั้งหมดนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อแนวคิดและแรงบันดาลใจของชาวญี่ปุ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนแอนิเมชันนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง รอยสักอัจฉริยะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าปัจจุบันเทคโนโลยีได้พัฒนาไปมากแล้วไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์ยานยนต์ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัดเจนรวมไปถึงรอยสักก็เช่นเดียวกันนะฮะที่สามารถจะรวมเอาวงจรอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปใส่และทำให้สามารถตรวจจับอาการต่างๆของเราได้โดยมันถูกเรียกว่าเทคโนโลยีรอยสักที่มีความคิดที่จะใส่แผงวงจรบนผิวหนังของมนุษย์โดยจะมีไมโครคอนโทรลเลอร์ไว้สำหรับเก็บข้อมูลและจดจำจากเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิรวมไปถึงยังมีเซ็นเซอร์วัดแสงสว่างและอื่นๆผ่านตัวนำไฟฟ้าและสามารถโอนถ่ายข้อมูลไปยังแอปสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยซึ่งอาจจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิหรือวัดค่าต่างๆตามแต่จะมีเซ็นเซอร์ที่ติดลงไปกับผิวหนังนั่นเองครับ
เสริมอีกนิดนึงนะครับก่อนจากกันในวันนี้เนี่ยกับอีกสองนวัตกรรมสุดล้ำและที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะครับมันคือสุดยอดรองเท้าที่ใช้เดินบนหิมะครับโดยเจ้ารองเท้าหน้าตาแปลกๆเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้คนที่สวมใส่นั้นสามารถเดินหรือวิ่งบนหิมะได้อย่างสบายๆราวกับล่องลอยไปบนหิมะเลยทีเดียวเรียกได้ว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับสำหรับรองเท้าหน้าตาแปลกประหลาดนี้ มาต่อกับนวัตกรรมแก้ไขปัญหารถติดกันบ้างนะครับแน่นอนว่าหลายครั้งเราคงรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหารถติดกันและจะดีขนาดไหนหากในอนาคตข้างหน้าเรามีรถที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหารถติดนี้ลงกับนวัตกรรมไอเดียสุดเจ๋งของ Hum Rider ต้นแบบรถยนต์ที่คิดค้นมาเพื่อแก้ไขปัญหารถติดโดยเฉพาะซึ่งจริงๆแล้วนะครับ Hum Rider เนี่ยเป็นรถยนต์ต้นแบบของบริษัทฮัมผู้ผลิตอุปกรณ์เสริมภายในรถยนต์รวมไปถึงอุปกรณ์กระจายเสียงต่างๆมากมายซึ่งความพิเศษของรถยนต์คันนี้นะครับคือนวัตกรรมในการใช้งานระบบยกตัวถังให้ลอยขึ้นข้างบนโดยมีความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรที่ถูกออกแบบมาในสไตล์รถ เอส ยู วี แถมยังสามารถกดปุ่มยกตัวให้ลอยขึ้นด้วยระบบไฮดรอลิกจากนั้นนะครับก็สามารถขับคล่อมรถคันอื่นได้อย่างสบายใจที่สำคัญนะครับน้ำหนักของเจ้ารถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ปอนด์มีน้ำหนักเทียบเท่ากับรถจี๊ปถึงสองคันเลยทีเดียวแต่น่าเสียดายนะครับที่นวัตกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงแนวคิดที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่ลองคิดกันเล่นๆนะครับหากในอนาคตมีรถที่สามารถแก้ไขปัญหาเช่นนี้ได้นี่จะถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีหรือเพิ่มข้อเสียให้กับคนใช้รถใช้ถนนกันแน่ ก่อนจากกันในวันนี้เนี่ยกับอีกสองนวัตกรรมสุดล้ำและที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะครับมันคือสุดยอดรองเท้าที่ใช้เดินบนหิมะครับโดยเจ้ารองเท้าหน้าตาแปลกๆเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้คนที่สวมใส่นั้นสามารถเดินหรือวิ่งบนหิมะได้อย่างสบายๆราวกับล่องลอยไปบนหิมะเลยทีเดียวเรียกได้ว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับสำหรับรองเท้าหน้าตาแปลกประหลาดนี้